ไปกลับเอามีเลขท้าย3ตัวกับ2ตัวนะ
มี
สักพักหนึ่งเลขทั้งสองตัวออก76เนี่ยเราก็อาจจะมีช็อกกันบ้างนะครับ
อะไรอ่ะ อ๋อ
พี่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปบอกที่บ้านก่อนว่างวดนี้เอาเลขนี้เลยนะ
แต่82ผมนี่ยังไม่มาเลยนะ
จนไปหลายตาแล้ว82อ่ะ ไปอยู่ตรงนี้กัน3คนเลยเหรอ
แท็ปเปอร์แท็ปเปอร์
เบลอ
เอ้ยทั้งวันก็เดินเร็วอยู่แล้ว <chuckles>
สักพักเชื่อว่าพรุ่งนี้3ตัว
ก็เดี๋ยวถ้าถูกหวยก็เดี๋ยว
ทำเลี้ยง
ทำบุญสะเดาะเหี้ย
ก็
ต้องแบ่งเงิน
ขู่มันไว้ไงถ้าเกิดมันมาอีกจะฆ่าทิ้งอะนะวันนี้มันเลยพามาสองตัว
ส่วน ไม่ อย่า ท้าทายอำนาจท้าทายอำนาจ
มีรูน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 
โอเค
มันแบบไปฟ้องลูกพี่มาไหนคนไหน
พี่ครับคนนี้มันว่าโหมันหาเรื่อง เฮ้ยแต่
รุ่นพี่รุ่นใหญ่มารุ่นใหญ่มา
มันมีพันธุ์ที่ดุกับไม่ดุนี่ใช่ไหมถ้าเข้าใจไม่ผิดอ่ะ
คือชื่อว่าเหี้ยใครก็กลัวครับเอาจริงๆนะ
ใช่โอ้ตัวเบลเลอร์เลยตัวเท่าเอิญเลย
โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โห
นี่เป็นการเปรียบเทียบ
โอ้โห
โอ้โห
เขาหมายถึง
ที่บอกว่าเออนี่เหี้ย
เย้
ซ้ายเขาหมายถึงซ้าย
เหรอ
น้ำตากูจะไหลถ้าประธานเล่นมุกนี้
ใครมาเล่นไม้นี่วะเนี่ย
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
กูจะน้ำตาจะไหลถ้าประธานเล่นมุกนี้
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
พับดิพับดิพับดิเอออ้าวเก็บแท็บเฉยเลย
เอาเหี้ยแล้ว
เอิญถ้าเอิญต้องพับไม้ใส่ใครเอิญก็รู้แล้วนะ
ฮะ
เดี๋ยวบล็อกให้ทีหนึ่งบล็อกให้ทีหนึ่ง
เอ
มี
ออกได้ป่ะสไลด์ออกไป
ทำดีไถ่โทษเหรอคะบอกให้ทีหนึ่ง
เฮ้ยวาดวืด
คุณโดนเทมอยู่นะแป๊บนึง
เบดเมนต์อยู่ตรง ห้อง ห้องสมุด
ห้ องสมุดโอเค
เฮ้ยโทเทมไฟมีรูนเหรอ
ใช่
นี่
กูนอนตรงนี้แหละสัตว์มาดิสัตว์มาดิเออไอ้ควาย
ซ่อมเครื่องก่อน
มาดิมาดิกูยังนอนมันแถบมึงมาดิ
ผมเจอรูนแล้วนะกำลังแกะรูน
โอเค เดี๋ยวดูให้ว่ามีตะขอต่อเปล่า
ไม่แต่
ทันไหมเนี่ย
ได้อยู่แหละ
ฐาน
สวยงาม
นี่แน่
ไม่มีตะขอขาวนะ
เสร็จแล้วบัง
เฮ้ยเครื่องอันนั้นเท่าไหร่อ่ะเอิญที่เอิญซ่อมอ่ะ ติดตะขอขาวปะ
ยี่ 30
อ๋อเครื่องพี่เยอะกว่าเครื่องพี่เยอะกว่าไม่มีตะขอขาว
ไม่มีไม่มี
พี่ก้องแถบหน้าน้องต้นไม้นะ
เออ โอเคครับ
เข้าสองไหม
เขาบอกว่าโอ้ผู้สร้างเกม
เข้าสองก็ได้นะ
Dead by Daylight ประกาศว่าวันที่4สิงหาพวกเขาจะจัดงานสตรีมมิ่ง
เดี๋ยวเราเข้าห้องกลางเลยฟองแป๊บนึง แท็บอยู่ไหนนะด้านขวาอ๋อ
พี่ฟ้องวันที่4สิงหาเอดากับเวสเกอร์เข้า
แท็บอยู่ด้านขวาพี่ก็นึกว่าขวา
ได้มาเหรอ
ใช่
ตัง
เข้าทางเลยผมเตรียมเงินรอแล้วครับ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยงบบริษัทกู
ไม่ ตังอ่ะ
เฮ้ยเขามีแท็บตรงนี้มีแท็บตรงนี้มีแท็บตรงนี้ เหยียบดิเหยียบดิ
เหยียบดิ
บล็อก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 
โอ้ยโคตรเหี้ย
อะไร
ไม่
เลย
กันครับเนี่ย
หลุดไม่หลุดไม่หลุดต้องอีกสักทีนึงอ่ะ
เมื่อกี้กูฟังไม่ผิดใช่ไหม
สองที
ผมกำเงินรอแล้วครับ
แท็บอยู่ตรงนี้เหยียบดีเหยียบดี
เมื่อกี้กูฟังไม่ผิดใช่ไหม
ผมกำเงินรอแล้วครับ
<chuckles>
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูฟังไม่ผิดใช่ไหมไอ้เหี้ยเหยียบดิเหยียบดิไอ้เหี้ยกูฟังไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิดไม่ผิดเหมือนล่อลวงยังไงก็ไม่รู้
<chuckles>
เอ้ยเขาวางแถบ
บอกให้คิลเลอร์ยีครับ
วางแถบที่เดิมอีกแล้ว
มันก็คิดว่าผมโอ้โฮ
ซ้ายขวาเลย
ผมดีขนาดนี้
เอด้าหว่องเข้าเลยน่ะ
ผมโคตรรักลูกน้องเลย
จะรู้หรือเปล่า
เย็ดแม่ไอ้
จ้า
โอ้โ
เหี้ยดีไปหมดเลยเหี้ย
กัดฟันพูด
ห
ความดีพี่ฟองนี่ดีไปหมดเลยพี่ดีไปหมดแต่ความแย่เนี่ยความเลวเนี่ย
<chuckles>
เอาด้วยเอาด้วยเดี๋ยวเอด้าด้วย
เขาวนอยู่ห้องกลางเขาวนอยู่ห้องกลาง
เอด้ามาใช่ไหมวันที่เท่าไรนะ
เขาอยู่ห้องนี้เขาอยู่ห้องนี้เขาอยู่ห้องเขาไป
วันนี้เองเขาบอกวันที่สี่
เฮ้ยคุณเงียบก่อนดิอะไรนะ <chuckles>
รอบ <laughs>
วันที่สี่สิงหา4 สิงหา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ4 สิงหา
มีแถบสองข้างมีแถบสองข้างมีบอกว่ามีแถบสองข้างเว้ย
ไปเข้าโซนเลยนี่หว่า
เออน่ะ
แม่งเอ้ยทุกวันนี้เงินเดือนกูก็ไม่ได้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมัน นักเก็นเฮ้ยมันปวดเจ็บ
เรียบร้อยล้มเอ้าล้มเอ้าล้มหมดเอ้า
ปวด
ล้มสี่ จบแล้ว
เรียบร้อยหมด
เจ๊
เกมนี้
ที่
หมด
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
<chuckles> ไม่ปวดแล้วเจ็บเลยนี่หว่า <chuckles>
หมดที่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพอรอเดี๋ยวพอรอเดี๋ยวให้ฟองลุนฮุกให้ฟองลุนฮุกก่อน
ให้ตายเถอะ <chuckles>
เย้ยหมดที่
ทำไมมันเดิน slow motion จังอะ
เล่นดีๆ ไม่ชอบ
ใช่ไหม
อายักหน้า <chuckles>
เออน่า
นี่อาถรรพ์3เครื่องใช่ไหมเมื่อกี้ก็3เครื่อง
<chuckles>
อาถรรพ์ เฮ้ยหรือว่าอีกตัวหนึ่งคือสาม
ฟองลุนฮุกเร็ว
เป็นไปได้ปะ
375บอกว่าไอ้เหี้ย
แบบ
ไม่ได
5 7 7 5แล้วก็สองแล้วก็สาม
้ เฮ้ยเขาให้เอิญหลุดเว้ยเขาให้เอิญหลุดเว้ย
เฮ้ยไม่เออใส่ม้ามา
เอาเหรอจบแล้วบาย
เขาไม่อุ้มมา
อะไร
ฮะเอินแดกม้าอะไรวะเมื่อกี้
<chuckles> ใส่ม้า เอ้าเหยียบแถบตัวเอง อุ้มกู
ไอ้เหี้ยเทมเบอร์
ชอบดีดอะไร
มี มีรูปยังอะ
หลายวันแล้วนะชอบดีด
ของเอดา
ยังแต่เหมือนน้องเห็นแวบๆมานะเห็นนะ
อะไรนะพี่
เอิญคานไปเรื่อยๆเขาจะวางแถบดักเขาจะวางแถบดักแบบเอิญโดดลงมาแล้วเหยียบแถบอะ
ผมจะ เตรียมเงินไว้รอแล้ว
อืม
ทีมอะไรนะ
มี
ไม่มีอะไร
รีเบคก้าด้วยใช่เปล่า
เห็นว่ามีแค่เอด้าแล้วก็มีเวสเตอร์
วิสเกอร์เปล่า
แม่งเอ้ยพี่ฟองแม่งจะดูนมแล้วไอ้เหี้ย
เออ
คุณก็หมกมุ่นน่ะ
<laughs>
แก้ตัวด้วยนะ
ซ้อมอย่าเอาความ คิดในหัวมาใส่ร้ายคนอื่นสิ
ใช่ๆๆ
นะ
โอ้กูปวดหัวเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ทุกคนช่วยใส่ใจกับเอิญที่พยายามคานหนี killer หน่อยได้ไหมคะ
เอดาเออเออเออมีคะแนนแค่6,500เหรอ
โอ้
เห็นบอกว่าเอด้าเป็นชุดเปิดหลังพี่บ้องเป็นชุดเปิดหลังอะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย เสียหมดอีกแล้ว
อะไร อะไรนะ
เสื้อแดงเปิดหลัง
แสดงเปิดหลังก็เอด้า
ใช่ก็เหมือน
อ้าวแต่ปกติ
ไอเกม Resident Evil อ่ะ
มันมี
พี่ฟองจะดูอะไร
ดูดิเอิ
เติม
กันแน่
ญก็พยายามดักเอิญตลอดเลยอะ
มาสองคนไม่ใช่เหรอ เพราะว่าอะไรนะ
เอิญอย่าไปอยู่ใกล้ตะขอนะ
มันเป็นฆาตกรเข้ามาใหม่เปล่าหรือเป็น skin
อืมอะไรนะ
ไม่รู้เห็นเขาบอกว่าจะจัดโปรเจกต์ใหม่ซึ่งไม่รู้ว่า
เอ้ยอย่าเข้าห้องนี้ห้องนี้มันดักได้
ไม่รู้
เป็น skin ใหม่
มันหาท่ออยู่
อือฮึ
คือเอดาเข้าพี่ฟองจะดูแค่หน้าใช่ไหมพี่
เฮ้ยเขาแต่ ถ้าเอด้าเข้าต้องขอ Rebecca ดีกว่ามันเขาจะมี Rebecca ด้วยนี่
เย้
เฮ้ยแต่น้องว่ารีเ
ยูริ มา
เฮ้ยไอ้เหี้ยวันที่สี่ล็อกตู้เซฟไม่ดีเลยนะไอ้สัส
บคก้าเข้า
อืม
<laughs> ไม่มีทางรอดเขาเก่ามาแล้วเนี่ย
ล็อกทำไมมันไม่มีอะไรอยู่ในนั้น
เออตู้เปล่า
เออ
ไม่ใช่ครับเพราะผมหยิบมาก่อนหน้านั้นแล้ว
เออมันเป็นตู้เปล่าด้วยป่ะ
<laughs>
มึงดัก
ตู้เปล่าตู้เปล่า
มึงดักทั้งประธานได้ดีเลยเดี๋ยวไปกู้หนี้ที่ไหนอีกชิบหาย
<laughs> ไม่ทันแล้ว
วงเงินเต็ม
อย่าบอกว่ากู้มาพันล้านอ่ะวันเนี้ย
ไม่นะเดี๋ยวผมไปเอาจุติปลอมผมมาก็ได้ครับ
<laughs>
ผมมีร่างจุติปลอมผมอยู่
ปวดหัวเลยไอ้เหี้ย เอากูออกไปจากที่
ผมอยากได้
เอิ
นี่ที
ญจะแห้งอยู่แล้วเนี่ย
มันปล่อยแห้ง
เออเขาแบบ
เขาหาท่อไม่เจออีกเหรอ
มันก็หาท่อไม่เจอ
ไม่เขาไม่เดินไปไกลจากเอิญเท่าไหร่ไง
เขากลัวเออลุกเองอะสิ
หารู้ไหมเออไม่มีอะไร
ไม่
โอ้
เลย
เจอไหมล่ะไม่เจออีก
ต่อให้เจอปิดแล้วเดินกลับมาก็ไม่ทันแล้วเนี่ย
ห้าสี่สามสองเออ
อ๋อมีกลางเองด้วยเหรอ
โหแดงสองอันเลยเหรอ
เป็นปุยมุย
โอ้ ย
แล้วด่านเป็นใจด้วยนะเป็นด่านนี้ด้วยนะ
เออด่าเป็นใจแล้ว
เสียหมด
พี่รู้ป่ะหนูอะถึงขั้น
ตัวใหม่ไม่ล็อกตู้
ให้เพื่อนที่อยู่ชลบุรีอะไป
อืม
เขาอยู่บานฟ้านะตัวใหม่อ่ะ
เซ็นทรัล้ ไปเซ็นทรัลแล้วดูให้หน่อยมันบอกกับหนูว่าอะไรรู้ป่ะพี่มึงไม่มีแล้วว่ะเหลือแต่สีชมพูมึงจะเอาป่ะหนูก็แบบ
อืม ว่า
กูไม่ชอบสีชมพ
เฮ้ยดูโทเทมไฟ
ู
เอาวะไปละ
กูไม่ได้ชอบสีชมพ
อุ้ยอุ้ยอุู้ย
ไม่ใช่รุนอ่ะ
อะไรวะ พี่ว่าก็
มันเป็นสีแบบ
มาบ้านใหญ่
พี่ว่าก็ลอง list shop ออกมาแล้วโทรถามเลยแล้วถ้าอยาก
มันเป็น
บ้านฟ้ามีเบสเมนต์
ได้จริง
แบบมันเป็นสี earth tone อ่ะพี่แล้วมันไม่มีขายในนี้อะ
อือฮะ
มีหลอดไฟด้วย
ใช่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  นั่งดูอยู่เนี่ยตอนแกะโทเทมไฟเนี่ย
เออ
ไม่เป็นไรค่ะหายใจลึกๆมันอาจจะยังไม่ได้หมดทุกสาขาจริงๆก็ได้
เศร้าเลย มันหมดพี่หนูเช็คทุกอย่างแล้ว
ว้ายมีสปรินต์จ้ะ
เซ็นทรัลเชียงใหม่ก็ไม่มี
เช็คทุกสาขาแล้วจริงเหรอ
จริงๆพี่
จริงมาก มีคนเข้ามา
จริงคือปั่นคือเอาง่ายๆนะพี่คือหนูว่าไปเห็นในปั่นโปคือถ้าปั่นโปไม่ลง
พี่ฟองเล่นตรงไหน
มันไม่หมดหรอกพี่
อะไรที่พับไม้แล้วล้ม
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยปั่นโปรอะ
จริงจริง
ปั่นปั่นโปรอะมันเอาไปลงใช่ป่ะแล้วมันรับหิ้วไง
อืมอืม
แล้วมันคิด1,000
อืม
หนูก็เลยแบบ
มันจะรูน
แหละ
ไม่เอาก็ได้วะแต่สิ่งที่หนูเสียไปอะคืออะไรรู้ป่ะสิ่ง
อยากได้ต้องยอมเปย์นะ
เออบ้านอ๋อบ้านเบ็ดไม่บ้านฟ้ารุดรุด
พี่สิ่งที่หนูเสียไปคืออะไรรู้ไหม สีเดียวกันเลยนะแต่
มีรุดอื้อฮืออีกนิดเดียว
หนูอะคือหนูอะเป็นพวกที่ ชอบ ชอบ Anello หนูอะเป็นคนที่ชอบใช้
อ๋ออันนี้โลก
Anello
อืม
เพราะว่าแบบมันทนมันถึกมันแบบ
เออพี่เข้าใจโทนมันแบบสีมันกลางๆอ่ะ
กระเป๋า แล้วสีมันเป็นแบบสี earth tone ด้วยอะ
เออพี่เข้าใจพี่ก็ชอบ earth tone เหมือนกัน
เออแล้วทีเนี้ย
เปิดตู้หาใครเนี่ยข้างล่าง
แล้วทีคือมันไปกับเราได้ทุกลุคไงพี่แล้วทีเนี้ยหนูอ่ะก็ไปสอยมันมา
เปิดตู้รอละ แบบหนึ่งนะ
ด้วยราคาเท่าไหร่รู้ไหมพี่
เท่าไหร่พันกว่า แพงกว่าไนกี้อืมดี
1,600
ดีจ้ะ
ตอนแรกนี่จากจะเสียแค่แบบ 900กว่าบาท900
มา โกดังใหญ่
บาท
ฮะ
<chuckles> แบบว่าไปเสีย1,600คือแบบ
อ่าฮะ
ใช้เครื่องเสร็จ
แล้วเนี่ย ในหัว
หรือเปล่า
ในหัวหนูคืออะไรรู้ป่ะพี่
กำลังจะไปช่วย
ในหัวหนูก็คือ
ทันปะวะ เทรดเอาแล้วกันนะ
ตอนเนี้ยหนูอ่ะ
อยู่กับตังอะ
ตอนนี้หนูอ่ะ อยากได้เป๋าตังค์ใหม่
มันไม่ทัน อ่า
ตังอยู่
พี่มีร้านแนะนำไหมที่แบบราคาแบบ
กลาง
เนื้อหมู
เป็นมิตรอะ
กำลังไปไม้หมู
เออพี่ไม่ใช่คนสักกระเป๋าอุ้ยมีจัดเมนต์
มีจัดเมนต์
ไม่ต้องกระเป๋ายี่ห้อก็ได้พี่กระเป๋าแบบน่าแบบอดิแบบในไอจีก็ได้แบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
มุดไปแล้ว
พี่มาตู้บ้านฟ้ามาตู้บ้านฟ้าเออ พี่ไม่ค่อยได้ช้อปปิ้งกระเป๋าตังค์อะดิ ประเด็น เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ พี่ไปสอยพี่เพิ่งไปสอยเคสเปซมา ลดราคานะ
เคสอะไรนะ
เคสสเปซ
เคสสเปซ อ่ะ
เปลี่ยนเลย
ทีมรู้ละ เรารู้ละ
จ๋า
คืนนี้เราต้อง
คืนนี้อะไรพรุ่งนี้กูเรียนเช้า
กูรู้หมายถึงว่ากูจะเปิดเซิร์ฟเองไงโนมอสแล้ว
อ๋อ <laughs> ขอโทษขอโทษที่พูดเร็วไป
กูรู้มึงเลี้ยง
มีจัดเมนนะมีจัดเมนนะ รอไนท์ฟอร์หมดก่อนก็ได้
ไม่ judgment ฮะ I don't mind I don't mind I don't judge
โอเคซ่อมไปก่อนซ่อมไปก่อน สมมติถ้าพี่แขวนอยู่แล้วมันมีเครื่องอยู่ไม่ไกลมากเนี่ยมันจะติดไอ้นี่ป่าวะ
ไม่ไม่ไม่
อะไร
อ๋อ
ไม่ไม่
ครับเนี่ยโคตรปิงเลย
เซตเมนต์มันนี่ ยกเพื่อนแล้วโดนโนวัน
ยกเพื่อนแล้วโดนใช่ยกเพื่อนแล้วโดนโนวันใช้บ่อยฮะ
ตังได้ไอ้นี่ปะไม่ติดอะดิแป๊บนึงนะเอิญ
ติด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 
ปะโอเค
ติด
เป็นการฮิวให้เกิดประโยชน์สองต่อ
ถ้าทันกูเย่นะ เอาจริงปะปั่นคนเดียว3เครื่องก็ได้เนี่ย มันไปดึงดิ
เอิญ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 มีจัดเมนเอิญมีจัดเมน
ฮะ
เฮ้ย
เอิญโดนจัดเมนน่ะต้องบล็อกเอิญอะ
อะไรเอิญ เอิญล้ม
เอิญโดนทีเดียวล้มอะ เดี๋ยวไปช่วยฟองอยู่แป๊บนึง
ก็
ว้าไปแล้ว
มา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  มา
เอิญกั้นหายใจไว้ก่อนนะ
ระวัง
จนกว่าฉันจะปั่นเสร็จหนูเพิ่งหายใจกั้นหายใจไว้ก่อนพอปั่นเสร็จก่อนแล้วค่อยหายใจโอเคป่ะ
เราล้มได้อยู่ดี ล้มได้
ผมมีโทรศัพท์มือถือ
อ้าว
<laughs> มีโทรศัพท์มือถือ
งั้นไม่บังแล้วนะ
ไล่ต่อด้วย
เออ เขารักเขาหลงอ่ะ
เอิญกั้นหายใจไว้เสร็จแล้ว
โลภนะเราอะ
เออใครไปช่วยเอิญหน่อยดิ
มาตรงนี้พักไปแล้วนี่หว่า
อ้าวไปช่วยเอิญก่อนเดี๋ยวเอิญตกเป็น
กั้นหายใจไว้ก่อนนิดเดียว
เขามาอุ้ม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 
กลับกลับ
อุ้มแล้ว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 ของอยู่บ้านฟ้านะ
กูล็อกก่อนเลยไอ้สัตว์ โอ้ยไม่ติด
วาร์ปไปแล้วนะวาร์ปไปแล้วนะ เดี๋ยวนะเอากล่องเครื่องมือมาไม่ได้ใช้เลย
อ่ามีอนิเมะวายกี่เรื่องไม่ได้ที่กูยังไม่ได้ดูเนี่ย
มึงเมะล่าสุด ไอคอลิสรีคอย
เขาอยู่กับผมบ้านฟ้าอีกแล้ว
มึงเมะล่าสุด
เดินไปช่วยพี่แจม
จุดนัดพบ
โมริโนะคุมะซัง
อยู่กับผมอยู่กับผม ไลคอลิสคอยมึง
ไม่กูจะดูอนิเมะมันวายไหม
หลุดนะหลุดนะ
ไม่รู้กลับมาเปล่านะเขาน่าจะกลับมารอไอเนี่ยกลับมารอจัดเมนต์ปะวะ
วาย ไม่วายมันยูริอ่ะ
เออไม่เออเออกูชายชาย
ไม่ติดนี่
อ้าวไม่ติด
สามกูไม่กูไม่เน้นทุ่งลิลลี่อ่ะนะคือกูไม่ได้เน้นทุ่งลิลลี่อ่ะเพื่อน
เออแสดงว่าอยู่ ใครอะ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 หิวไหม
กู กูไม่นิยมปลูกทุ่งลิลลี่อ่ะก็คือลิลลี่ที่กูดูมีเรื่องเดียวก็คือไอที่พ่อกับแม่มันแต่งงานใหม่อ่ะแล้วแบบลูกสาวหัวดำกับลูกสาวหัวน้ำตาลอ่ะ
ซ่อมบ้านฟ้า
ไอที่ลูกที่ผู้หญิงฝ่ายลุกอ่ะมันเป็นประธานนักเรียนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละในโรงเรียนหญิงล้วนอ่ะ
เฮ้
เนี่ย
พิมพ์เอ้ยชื่ออะไรนะ ไอ้หายตัวอะ
ไม่หายตัวเลย
อีกล่องแค่
ชื่อดิสอะ
ฮะอ๋อ
มามาแทนผมป่ะเดี๋ยวผมจะไปเก็บเฟซเอฟเฟกต์ละ
ฮะ
ไอหายตัว
ไอ้
ไอ
โอ้
หายตัว
หายตัว
โหสุดยอดเลยว่ะ
<laughs>
<laughs> ชอบชอบ
กู
กูความเรียกไอหายตัว
เออ
ตอนแรกก็เรียกชื่อถูกแล้ว
เออ <laughs> ตอนแรกก็เรียกถูกแล้วนะ
ไม่ ผมว่าอ่ะชื่อ พิมพ์พิมพ์พิมพ์ส่งสลับส่งสลับชื่อไง
ไอหายตัว
เอ้ย
ถูกแล้วถูกแล้ว
ไอหายตัว <laughs> ผมชื่อไอหายตัวครับ <laughs> ผมชื่อหายตัวเองสวัสดีครับ <laughs>
อ่า เสียงสะท้อนมากเลย
เฮ้ยเขาอยู่กับผมอีกแล้วไม้หมู
จัดเมนเนี่ย ฮิวฮิวฮิว
ผมว่าผมต้องตายจริงแหละ
ท่านประธานจะไปเอเปกอย่างนั้นเหรอ
ผมกำลังพาไปบ้านฟ้า
เดี๋ยวบ้านฟ้าซ่อมอยู่
อ้าวฉีกให้ฉีกให้
เดี๋ยวตอนนี้หิวอยู่
90
โดดมาโดดมาโดดมาเลย ผมบอกให้ผมบอกให้ผมบอกแล้วทำ
ไม่ต้องบล็อกไม่ต้องบล็อก
ผมโดนจัดเมน
เฮ้ยโอ้โหติดปรีเดลีนเตรียมว่าโอ้โหสวย
ผมโดนจัดเมน เออสมน้ำหน้าติดไม้เป็นไงล่ะ
เอ้ย
เปิดประตู ซ้ายล่าง
สายล่างตรงไหนวะ
โอเคกำลังวิ่งไปครับ
สมน้ำหน้าเป็นไงล่ะติดไม้เลย
สายล่างบ้านฟ้าไม่ใช่เหรอ
ก็แถวบ้านฟ้านั่นแหละ
นี่แน่ว้าไปแล้วนะ
อ๋ออ๋อขวาล่าง
ไม่สายบนนะคะ
99นะ
ไหนอะ
ผมเปิดสายบนขวาล่างผมเปิดอยู่
คนละประตูอ๋อฝั่งนู้น
เดี๋ยวนะประตู ใหญ่แล้วไปอยู่เนี่ย
เดี๋ยวผมรอพับไม้อัดหน้าให้ตังเข้า
อย่
ไอ้
มาว่ะตังเข้ามาว่ะ
า
ฟ้องรอมาไหม
ทันไหมทันไหม
ถ้าพับ
ทันป่ะทันป่ะทันป่ะ
ไปดิไป
เขาอยากทัน
เดี๋ยวบล็อกให้
ไป
ไหนเออไม่เห็นใครเลยปะ
ทันด้วย
อ๋อ
สวยงามไปด้วย ไม่รู้ออกก่อน ไม่อยากเสี่ยง
อยู่ในการคำนวณทั้งหมดแล้ว
พี่แบบยืนรอพับไม้ <chuckles>
อยู่รอมาแล้วก็ประเด็นคือมันวิ่งผ่านไม้นี่คือประเด็นนะเหมือนมันรู้แล้ว
เออ โลภไงโลภมันเห็นตังเปิดประตูโลภไงวิ่งดิ่งหมดเลย
วิ่งดิ่งเข้าไม้เลย
ไม่ทัน นี่ไง
โดนพับไปหนึ่งที
เออ
คนมีกิน
แล้วประเด็นคือเมื่อกี้พี่บอกเราว่าทันป่ะคือมันประมาณได้40ใช่ไหม
เออ
แล้วคาดว่าไอเนี้ยเดินไปเนี้ยน่าจะได้สัก10 เปอร์แล้วก็ฟ้องพับไม้ได้สัก30 ถึง 40 เปอร์ทันแน่ๆ
แล้วไม่พอพับพังไม้อีก <chuckles>
ถ้าพังไม้โดนกูถ้าพังไม้